เยอะมาก บรรยากาศแจ่มใสตอนเช้าๆ 7:42 นาที ตอนนี้วังน้ำเขียวโคราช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  นครราชสีมาเมืองย่าโมของเรา ดูด้านบนนะโอ้โหหมอกอัศจรรย์จริงๆ ไม่ต้องไปไกลครับสำหรับ เพื่อนๆชาวโคราชของเราทะเลหมอกเรา ก็สวยไม่แพ้ใครนะครับ สุดยอด แต่ว่ามีฝนหน่อยๆนะครับวันนี้ กรมอุตุท่านบอกมา เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีฝน เราไปทำบุญกันด้วยนะครับวันนี้ JNP 168 ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บรรยากาศสวย ร้านค้ายังไม่เปิดเพราะเรามาแต่เช้าเลย